ห้องที่เหม็นบุหรี่นี่สำคัญมาก จะทำให้ลูกค้า ไม่อยากจะอยู่ สมควรมีป้ายติดที่ห้องเลยว่าเป็นห้องห้ามสูบบุหรี่ จะดีที่สุด ปลั๊กไฟน่าจะมีที่หัวเตียงให้ลูกค้าไว้ใช้กรณี มีพวกมือถือโทรศัพท์อะไรกล้องอะไรต้องใช้ น่าจะเติมมาให้ลูกค้า ห้องน้ำน่าจะแยกเป็นสัดส่วนแล้วมันเล็กขนาดนี้มันเล็กเกินไป หรือไม่งั้นก็เอา ที่ถ้ามันเล็กอย่างนั้นน่าจะเอา ที่ล้างหน้าย้ายมาอยู่ด้านนอกจะดีกว่านะฮะ ผ้าเช็ดตัวเนี่ยไม่ควรสมควรไม่สมควรใช้ สีฟ้าเลย ผ้าเช็ดตัวสีฟ้ามันดูไม่ดี ส่วนทีวีเนี่ยน่าจะจูนคลื่นให้มันชัดกว่านี้ ให้มองเห็น รายการทีวีดีๆทีวีดีๆฮะ สำหรับโรงแรมขนาดนี้ไม่น่าจะมีมินิบาร์หรือถ้ามีก็ไม่ควรจะเยอะแยะขนาดนี้นะฮะผมว่ามันเยอะเกินไป โทรศัพท์ตั้งผิดที่ไปนิดนึงโทรศัพท์น่าจะไปตั้งอยู่หัวเตียง นี่คือข้อสรุปรวมๆของห้องนี้นะครับ